สวัสดีค่ะ นกโกะค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปพักที่ออนเซ็นเรียวกังแบบ private กันนะคะ แล้วก็พาไปมูที่ taiwan กินของอร่อยๆก่อนกลับไทยกันค่ะ เราเดินทางกันมาที่เมือง kaga จังหวัด Ishikawa นะคะ วันนี้เราจะพักกันที่ออนเซ็นเรียวกัง Kissho yamanaka ค่ะ เช็คอินเข้าเรียวกังกันค่ะ เขาก็จะมี welcome drink ให้นะคะ เป็นชาดอกซากุระ รสชาติออกเค็มๆอ่ะ
桜茶。あ、違うかな。
ชาซากุระ หรือเปล่า
違うか。いや、何
ไม่รู้ อืม อืม
ああ、そうだわ。
ร้อนเปล่า เค็ม อืม
うん、ないだわ。
ไม่ร้อนไม่ร้อน
うん。うん。
พนักงานเขาก็มาอธิบายวิธีการใช้ที่พักนะคะ แล้วก็ถามว่าเราจะจองมื้ออาหารกี่โมง ก็คือให้เลือกเวลาที่จะทานข้าวเย็นกับข้าวเช้าในวันถัดไปนะคะ
และอันนี้ก็คือที่พักของเราคืนนี้นะคะ เข้ามา อ้าว มีแค่นี้ ไม่ใช่หรอก อ่า เปิดมาข้างในก็จะเป็นห้องวาชิสึ เสื่อทาทามิแบบนี้นะคะ มันจะไม่มีที่นอน แต่ว่าเดี๋ยวตอนเราไปกินข้าวกันเนี่ย เขาจะมาปูที่นอนให้เรานะคะ ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะอ่ะ ตรงนี้มีอ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้าต่างๆ ของต่างๆนะคะ แล้วต่อไปก็ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นนี้เลย ไม่มีห้องอาบน้ำนะ เพราะว่าเราไปอาบที่ออนเซ็นกัน
เขามีของว่างให้ทานนะคะ เป็นแพนเค้กทำสดๆเลย ส่วนเด็กน้อยก็ทานของว่างเป็นนมแม่ค่ะ
コーヒーカップが素敵だね、なかなか。
แพนเค้กมาแล้ว น่ากินมาก
ข้างบนเนี่ยเป็นผสมวอลนัท
もうな。
แล้วก็ชิ้นล่างเป็นเพลน อืม
ท็อปปิ้งนะคะ ก็จะมีเนย ถั่วแดงกวน แล้วก็มันหวานบดค่ะ
ส่วนซอสราดก็จะมีน้ำผึ้งกับเมเปิลไซรัปค่ะ อืม อืม กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ นุ่ม อืม พอกินกับเนยก็ ยิ่งเพิ่มความหอมไปอีกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองราด น้ำผึ้ง โอเค ราดน้ำผึ้งแล้วนะคะ อืม อืม น้ำผึ้งหอม อืม แพนเค้กนุ่มมากเลยอ่ะ อันนี้กินคู่กับถั่วแดง เออ มันมีวอลนัทกรุบๆอยู่ข้างในด้วยนะ อืม อืม ถั่วแดงเขาไม่หวานมากเหรอ
うん。
อืม กำลังดีเลยอ่ะ อืม มันหวานบดก็ไม่ ไม่หวานไปนะ หอมมาก อืม อืม อร่อยอ่ะ อร่อย
これ美味しかったね。
เฮ้ย ท็อปปิ้งมันอร่อยทั้งสองอย่างเลย ทานคู่กับกาแฟนะ อืม อืม
ต่อไป Happy Hour นะคะก็จะสามารถดื่มค็อกเทลฟรีคนละหนึ่งแก้วนะ
カクテル
うんうん。
マス、マスコミルお願いします。あなた何かいる？
持ち込みは、はい。
クリア朝日。
クリア朝日ね。
発泡酒か、これ。
このゆ、ゆずみつは何メニューに使い、使うんですか？
これ、これとこのジ、ジンジャーエール。
ああ、
ノンアルか。
ノンアルは全部ジンジャー。
なる。
うーん。
なるほど。
あの、ザクロオレンジだけ、
うん。
これとこれ。
うん。
うーん。うん。
はい、どうぞ。
はい。
うん、どうも。ビールちっちゃいね。
そうだね。うん。
消化の味が強い。
ジンジャーエールだから。
うん。นี่เขามีขนมให้ด้วยนะคะเฮ้ยมันเป็นโมจิ โมจิอะไรสักอย่าง อืม อร่อย อืม คินาโกโมจิ ไส้งาดำ อืม
うん。
ไดฟุคุ อืม อร่อย อันนั้นว่าทำได้ง่าย
うん。もう一個もう一個欲しいのかい？あ、そう。
อร่อย อืม อืม ไปออนเซ็นกันค่ะ มันสามารถเข้าออนเซ็น private ส่วนตัวได้หนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวเราจะไปกัน フロントにすいません、貸し切りお風呂を予約したんですけど。
好きだよ。
はい。
うん。
Private onsen spa。โอ้ยมันเล็กนิดเดียวアナン用の椅子もあるよ。
あ、そう。
うん。
おー。
でもちっちゃい。
はあ、いいじゃんね、プライベートだから。
うん。
はい。
อ๋อน้ำ น้ำในนี้ดื่มฟรี แล้วก็ในตู้เย็นมี
アイスキャンディー。
ไอติม ไอติมก็ฟรีครับ
うん。
อืม ตรงนี้ก็มีแปรงสีฟัน หวี shower cap liquid soap นู่นนี่นั่นมากมายนะ โอเค กินมื้อเย็นกันค่ะ มื้อเย็นเขาจะเป็นแบบไคเซคิคอร์สนะคะ คล้ายกับที่คนไทยรู้จักกันว่าโอมากาเสะคอร์สอะค่ะ แต่ว่าสภาพดิฉันตอนนี้คือลูกค่อนข้างงอนแงนะคะ ก็ไม่สามารถรีวิวอาหารได้จริงๆ ก็เลยเดี๋ยวเอาภาพถ่ายบางส่วนมาฝากแทนละกันค่ะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มมีพุดดิ้งให้ทานคนละหนึ่งถ้วย นะ พุดดิ้งไข่
เรารู้ได้ไงว่ากินคนละหนึ่งถ้วย
เขาก็ใช้ระบบเชื่อใจ ถ้าคนไทยก็มากินไม่อั้น
อืม
ก็อร่อยดี
เหรอ
อร่อยแบบธรรมดา
ちょっと固めだね。
อืม อร่อยแบบธรรมดา มื้อเช้านะคะ ก็จะมีสลัดบาร์ ซุป เครื่องดื่มเป็นแบบบุฟเฟ่ให้ตักเองนะคะ ส่วนอาหารหลักเนี่ยเขาจะเป็นเซตมาให้นะคะ สามารถเลือกข้าวได้ว่าจะเอาเป็นข้าวสวยหรือข้าวต้ม ไม่อยากกินนัตโตเป็นด้วยเหรอเหรอ ทำไมเก่งอ่ะ หนูกินไม่เป็น อืม บรอกโคลีทำไม่เต็ม กินแล้วก็ทำหน้า อืมมัน กินบุญยา มาจากอีนั้นเลย ไปค่ะ วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่สนามบินโคมัตสึนะคะ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมเหมือนรูทที่มาขึ้นจาก สนามบินโคมัตสึไปเปลี่ยนเครื่องที่ taiwan นะคะ แล้วก็กลับไทย จากที่นี่ไปสนามบินก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็ไปคืนรถแล้วก็เช็คอินกัน ตอนนี้เรามาแวะเปลี่ยนเครื่องที่ taiwan นะคะ เดี๋ยวเพื่อนเราจะพาเที่ยวไป อ๋อทำไม อ๋ออ๋อ
寒っ。失敗した。寒いぞ、taiwan。
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
観音寺。
โคโนโอเดระนาเมะวะ again
竹林山观音寺。
โจลิงซังกวางอินซู
え、
นะ
バッチリバッチリバッチリ。
ปัจจิริ
竹林山観音寺。
เล่น
な日本語のさんパターン。
เล่นダメじゃないもう一回
え、竹林山観音寺。
全然違うよ
え、じゃあ太鼓判はないに。
ไม่ないないสวยนะใหญ่อยู่มันก็สวยนะเนี่ย
สวย
みんな何してる
โอ้
先祖あの、お金を、あの、そう、で、
อ๋อ
お金を送るから、でもお金は、あの、火を燃やして、もう、
อ๋ออันนี้เขาเหมือนแบบ อ๋อเผากระดาษส่งให้แบบบรรพบุรุษเหมือนบ้านเราแบบกงเต็กอ่ะ
あ
เผา
高いことでも。
เออประมาณนั้นタイもやるね。中国系タイ人、中国系タイ人同じようにねやる。
あ、本当。そう、でも、そこはなんかバリアフリーあります。ある。
すごい綺麗じゃん、
まあ、ここ、多分、あの、この地域の一番、あの、おしゃれ、おしゃれというか、一番有名なお寺。私は年、年に一回来る、あ初詣の時。
立派。ああ、まあ、ああ、あ、台湾人も初詣するの？
そうそうそう。
でかいな、これ。広すぎて取れないぞ、これ。
いや、タイ
あ、飛行、しかし飛行機との景色だよ。
食べ物じゃないと思う。いろいろ行事をやる時に、
ああ、なんか、行行事かなんかの時に
そうそう、そう、
あればここで支払い。
そうそう、
なるほど。そういうシステム。
仕込むと
วัดจูหลินซานกวนอิม
うん。
หรือที่คนไทยเรียกกันว่าวัดเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมมาขอพรด้านความรัก การเงินแล้วก็มาขอลูกกันที่นี่ค่ะ
そうそう、あの、せ制限はあるから、
อันนี้เขาบอกว่าให้ดู ให้ดูปีเกิด
せんきゅうじゅう何年で、
ให้ดูปีเกิดแล้วก็บูชาพระตามปีเกิดของตัวเอง私はちじゅうはちねん
そう、
竜
いう、
どれ見ればわかるの？
じゃあ、探探す。
探す。
นี่เขาเป็นบูชาพระตามปีเกิด
トートラ。あ、そういうことか。
โอ้องค์นี้พอองค์นี้นะปีมังกร
隣の人だ。
ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองอะฮะอ๋อชั้นสองก็จะมีเทพเจ้า 天井すごい立派。
タイ、タイもすごい。
うん、いや、こっちも、こっちの方がなんかすごい。まあ、こっちもこっちで。
名物だ。
อันนี้เราข้ามมาสวนสาธารณะ ที่อยู่ตรงข้ามวัดนะคะ มีเต่าเต็มเลยอ่ะ มีเต่าเต็มเลย
こっち食べに行くよ。
สวยเนี่ย อืม อืม
こんな感じかな。
はい。だってやなん。
生きてんの？
うん。
来た？
起きた。
分け方って別にジップロックに入れてるだけだよ。
<laughs> นี่ซื้อชานมที่มิตซุยเอาท์เลทนะคะ ชาอะไรไม่รู้ ครูบอสเออหอมอ่ะ หอมหอม อร่อย โตกาโทรัว
就是比较推荐有酱的是吗？
哎，这个是招牌。
好，那我要一个招牌，小的就好了。
これね、オリジナル。
そうそう、オリジナル。
あ、みんな食べてるのがこれだ。
あ、同じもの。
え、อันนี้คือเซตของเราこれもいただきます。はい、お。これ、これ、これで、このままで、大きいまま。うん。うん。おいしい、本当に。อร่อย กรอบนอกนุ่มใน จุซซี่
うん。
อืม
いただきます。
これも
เอาเอาเอาหนังสือไอ้ที่ผมเซ็นมอบอำนาจลง
เนี่ย อ๋อ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินเถาหยวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบินกลับกัน สรุปคลิปนี้ก็คือเราโรดทริปเป็นวงนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นแมปไว้ให้เนาะ เผื่อใครอยากตามรอยนะ ก็เดี๋ยวลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะง่ายๆ บ๊ายบาย ส่วนอนันต์ก็หลับ